ครึ่งก็ยังไม่เลิกจากกันนะคะไม่ว่าจะไปที่จุดไหนจุดไหนก็คิดถึงทุกเวลาคิดถึงอยากจะไปแต่วัดนะเพราะว่า แม่แม่ก็หลายคนที่ที่ช่วยกันดูแลจุดตรงนี้ก็ต้อง มีเวลาว่างแมวก็จะไปหาเยี่ยมบ้างนะคะถ้าแม่พี่ๆแม่แม่อาจารย์ทุกท่านนะคะที่ แวะผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะยินดีต้อนรับนะคะบ้านหลังนี้นะคะ
ถ้าเข้ามาถูกนะ
แต่ต้องมากลับมาไม่ถูกจะออกไปรับนะคะ
เอาไฟแดงก่อนเด้อเอาไฟแดงก่อนเด้อ
ค่ะค่ะจะอยู่บ้านนี้ตลอดนะคะก็คงจะ ก็คิดว่าจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะว่า คนข้างหลังอ่ะก็ วางวางแผนให้ทำงานอยู่ตลอดเลยค่ะก็ก็น่าจะลำบากหน่อยนึง
ทำไมหลายปีแล้ว เขา
เขาบอกว่าแฟนก็บอกว่าได้คนงานพม่ามาคนนึงแต่ค่าแรงไม่ได้จ่ายสักทีค่ะ ก็ต้องขอบคุณคนที่อยู่ข้างหลังนะคะค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ เพื่อนคุยให้ฟังว่ามาจากที่ไหนแต่ส่วนแมวเขาน่าจะรู้จักแล้วว่าอยู่ที่ไหนนะคะขอเชิญค่ะ